ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 714 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ก็คงได้รู้จักศัตรูใกล้ที่สุดของเราแล้วนะคะคือมหาภูตรูปสี่อันเป็นงูพิษทั้งสี่ตัวว่าเจ้างูพิษทั้งสี่ตัวนั้นโหดร้ายเพียงไรนะคะหากเราได้เห็นโทษอย่างนี้เราก็คงมีโอกาสที่จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดและหนีจากเจ้างูพิษทั้งสี่ตัวและได้รู้จักอะไรอีกคะก็คือศัตรูผู้ฆ่านั้นก็คือเจ้าขันธ์ห้าใช่ไหมคะซึ่งขันธ์ห้านั้นมีอยู่สองส่วนใหญ่นั้นก็คือส่วนแห่งรูปขันธ์และนามขันธ์รูปขันธ์ก็ฆ่ารูปขันธ์รูปขันธ์ก็ฆ่าอรูปหรืออรูปก็ฆ่าอรูปอรูปฆ่าทั้งอรูปและทั้งรูปเหล่านี้เป็นต้นนะคะซึ่งก็ได้ศึกษากันโดยละเอียดพอสมควรทีเดียวนะคะและในลำดับต่อมาก็คือได้รู้จักอะไรอีกก็ได้รู้จักผู้สอดแนมลึกลับ ซึ่งเป็นผู้เงื้อดาบคอยฆ่าเราอยู่นั้นคือศัตรูตัวที่หก คืออะไรเราก็คงตอบได้แล้วนะคะคือฉันทราคะหรือนันทิราคะนั่นเองซึ่งเป็นตัวร้ายที่ทำให้ศีรษะตกไปคืออะไรศีรษะก็คือปัญญานั่นเองตกไปแล้วเมื่อปัญญาตกไปเราจะเห็นทางสว่างที่จะออกจากสังสารวัฏได้หรือไม่นั้นย่อมเป็นไปไม่ได้นี้คือพระธรรมอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรานั้นต้องศึกษาใส่ใจนะคะอย่าให้ศีรษะตกไปบ่อยๆเพราะการตกไปแห่งศีรษะนั้นย่อมนำไปสู่กำเนิดสี่อย่างอันประกอบด้วยอัณฑชกำเนิดและมีมหาภัย25อย่างรวมทั้งเมื่อมีขันธ์ห้าแล้วย่อมเป็นที่ลงกรรมกร32อย่างก็ได้ศึกษาในรายละเอียดพอสมควรแล้วนะคะในบทต่อมาคือเรื่องของกรรมฐาน เป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแก่ภิกษุรูปหนึ่งแม้ด้วยอำนาจนันทิราคะด้วยประการฉนี้อย่างไรจริงอยู่นันทิราคะนี้จัดเป็นสังขารขันธ์สังขารขันธ์มีเท่าไหร่คะหลายท่านนั้นรู้กันดีแล้วแต่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้เนื่องจากขันธ์ห้านั้นประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณส่วนแห่งเวทนาและสัญญารวมทั้งสังขารนั้นเป็นเจตสิกนะคะคือตัวที่เป็นนามธรรมที่ประกอบกับจิตตามสมควรเจตสิกนั้นมีทั้งหมด52ค่ะ ลบเวทนาและสัญญาออกซะก็เหลือ50ใช่ไหมคะซึ่งใน50นี้เขาเรียกว่าสังขารขันธ์ค่ะสังขารขันธ์นั้นมีอะไรบ้างหมวดแรกคือสัพพจิตตสาธารณเจตสิก7อันประกอบด้วยผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการซึ่งใน7ตัวนี้ก็จะมีอยู่2ที่ต้องเอาออกใช่ไหมคะไม่ได้อยู่ในกลุ่มสังขารขันธ์นั่นคือเวทนากับสัญญาจะต้องเป็นเวทนาขันธ์กับสัญญาขันธ์แยกออกไปต่างหากส่วนในปกิณกะเจตสิกนั้นมีอยู่6ดวงคือวิตกวิจารอธิโมกข์วิริยะปีติฉันทะ และโมจตุกะเจตสิกซึ่งมีอยู่4ได้แก่โมหะอหิริกะอโนตตปะอุทธัจจะ ส่วนโลติกะเจตสิกนั้นมี3นะคะก็ได้แก่โลภะทิฏฐิและก็มานะโทจตุกะเจตสิก4ก็ได้แก่โทสะอิสสามัจฉริยะกุกกุจจะ ทีทุกะเจตสิกซึ่งมี2คือทีนะกับมิทะ อกุศลเจตสิกมีอยู่14นะคะตัวสุดท้ายคือวิจิกิจฉาเจตสิกซึ่งมีอยู่1เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เป็นอกุศลเจตสิก14นั้นมีโมหะอยู่4โลภะอยู่3โทสะอยู่4ทีนะทุกะก็มี2วิจิกิจฉาอยู่1นี้คืออกุศลเจตสิก14ค่ะทำให้เรานั้นตกทุกข์ได้ยากไปตลอดนะคะมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะในโสภณเจตสิก19นั้นแบ่งออกได้เป็นศรัทธาสติหิริโอตตัปปะอโลภะอโทสะตัตตระมัชฌัตตาและกลุ่มที่เป็นคู่อีกนะคะก็คือกายปัสสธิจิตตปัสสธิกายละหุตาจิตตละหุตากายมุตุตาจิตตมุตุตากายกัมมัญญตาจิตตกัมมัญญตา กายปาคุญญตาจิตตปาคุญญตากายอุชุกตาจิตตอุชุกตาซึ่งมีอยู่6คู่12บวก7เป็น19ค่ะซึ่งเป็นโสภณสาธารณเจตสิก19ดวงที่ประกอบกับจิตที่เป็นมหากุศลและก็มหาวิบากต่างๆนะคะ ในลำดับต่อมาคือวิรติสามอันประกอบด้วยสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะและอัปปมัญญาสองคือกรุณามุทิตาสุดท้ายก็คือปัญญาซึ่งเป็นปัญญินทรีย์นะคะที่กล่าวเจตสิก52ดวงโดยย่อนี้เพื่อให้เห็นว่าสังขารธรรมนั้นเว้นเวทนากับสัญญานอกนั้นเป็นสังขารเจตสิกทั้งหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายดีและฝ่ายที่เป็นกลางกลางรวมทั้งฝ่ายอกุศลซึ่งเราก็คงเจอแล้วนะคะว่านันทิราคะนั้นอยู่ตรงโลภะเจตสิกนั่นเองนะคะอันเป็นสังขารขันธ์พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงกำหนดนันทิราคะนั้นว่าเป็นสังขารขันธ์ดังนี้แล้วจึงทรงกำหนดขันธ์ห้าอย่างนี้ว่าเวทนาที่สัมปยุตด้วยสังขารขันธ์นั้นจัดเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์จิตเป็นวิญญาณขันธ์อารมณ์ของขันธ์เหล่านั้นจัดเป็นรูปขันธ์บัดนี้ภิกษุรูปหนึ่งกำหนดขันธ์ห้าเหล่านั้นด้วยอำนาจนามและรูปแล้วเจริญวิปัสสนาตั้งแต่การแสวงหาปัจจัยแห่งขันธ์เหล่านั้นบรรลุอรหัตโดยลำดับเพราะฉะนั้นเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกรรมฐานด้วยอำนาจนันทิราคะอย่างนี้ด้วยประการฉนี้ก็ลองมาร่วมกันศึกษาดูสักหนึ่งตัวอย่างนะคะเอาเป็นในเรื่องของเพราะอาศัยจักขุและรูปจักขุวิญญาณจึงเกิดขึ้นซึ่งธรรมะเหล่านี้นั้นเนี่ยก็จะมีธรรมะหลักก็คือผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาอันอาศัยผัสสะนั้นประกอบกันเกิดขึ้นในวิญญาณขันธ์เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งขันธ์สี่ที่เป็นนามธรรมนะคะนั่นก็คือเวทนาขันธ์อันเป็นเวทนาเจตสิก สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ที่เหลืออีกห้าก็คือผัสสะ เจตนาเอกคตาชีวิตตินทรีย์และก็มนสิการธรรมะห้าประการนี้นะคะเป็นเจตสิกที่ประกอบกับจิตที่เป็นจักขุวิญญาณนะคะซึ่งนั้นก็คือสังขารขันธ์นี้ยกตัวอย่างง่ายที่สุดก่อนนะคะก็คือพวกจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณและก็กายวิญญาณจะประกอบด้วยเจตสิก7ดวงซึ่งมีเวทนาขันธ์และก็สัญญาขันธ์แยกออกไป อีก5ดวงของเจตสิกนั้นเป็นสังขารขันธ์นี้คือองค์ประกอบที่เป็นองค์ประกอบน้อยที่สุดแล้วซึ่งจะเห็นได้ชัดนะคะว่าจะต้องมีรูปเป็นที่เกิดของจิตนั้นก็คือจักขุประสาทซึ่งเราเรียกในฐานะที่เป็นที่เกิดของจิตก็จะเรียกว่าจักขุวัตถุนะคะซึ่งจะต้องมีความบริบูรณ์อยู่สามารถที่จะรับสีหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัณณรูปนะคะที่มากระทบที่จักขุวัตถุนั้นได้เพราะฉะนั้นสองอย่างคือจักขุวัตถุกับวัณณรูปนั้นเป็นรูปธรรมนะคะส่วนที่เหลืออีก4ประการดังที่กล่าวไปแล้วเป็นนามธรรมด้วยเหตุนี้การประกอบกันของธรรมะที่เป็นขันธ์ห้านั้นก็เกิดกับจิตทุกดวงในกามภูมิและก็ในรูปภูมินั่นเองนะคะทีนี้ในกรณีที่พระองค์ตรัสในเรื่องนันทิราคะนะคะว่า กำหนดนันทิราคะนั้นว่าเป็นสังขารขันธ์ซึ่งเมื่อกี้เราก็กล่าวกันไปแล้วนะคะว่านันทิราคะนั้นก็คือตัวโลภะเจตสิกนั่นเองนะคะเมื่อเป็นโลภะเจตสิกเป็นตัวที่เป็นสังขารขันธ์ค่ะเพราะไม่ใช่เวทนาขันธ์ไม่ใช่สัญญาขันธ์นะคะจึงเป็นสังขารขันธ์นะคะที่ประกอบอยู่ในโลภะมูลจิตโลภะมูลจิตนั้นเกิดที่ไหนคำตอบก็คือเกิดที่หัตถยวัตถุเป็นหัวใจห้องบนขวาที่มีเลือดอยู่หนึ่งซองมือนั่นเองนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของหัตถยวัตถุเป็นที่เกิดของจิตทั้งที่เป็นกุศลอกุศลและมรรคจิตผลจิตนะคะรวมถึงจิตชาติวิบากต่างๆซึ่งเป็นอัพยากตธรรมนะคะทีนี้ธรรมะที่เกิดที่หัตถยวัตถุนั้นเว้นจิต14ดวงนะคะจิตมีทั้งหมด89ดวงลบ14ดวงก็เหลือ75ดวง14ดวงคืออะไรที่ไม่เกิดที่หัตถยวัตถุก็คือทวิปัญจวิญญาณจิต10อันประกอบด้วยที่ตาหูจมูกลิ้นและที่กายที่เป็นกุศลวิบากและอกุศลวิบากจึงรวมเป็น10เพราะมีอยู่5ทวาร2 คูณ 5จึงเท่ากับ10ส่วนอรูปวิบากนั้นไม่ต้องอาศัยหัตถยวัตถุเป็นที่เกิดนะคะเพราะบุคคลเหล่านี้จะไปเกิดเป็นอรูปพรหมค่ะไม่ต้องอาศัยวัตถุเป็นที่เกิดมาศึกษาในนันทิราคะคือโลภะเจตสิก ต้องเป็นสังขารขันธ์อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะไม่ใช่เวทนาไม่ใช่สัญญาที่เหลือนั้นจึงเป็นสังขารขันธ์ทีนี้โลภะเจตสิกตัวนี้จะต้องประกอบกับจิตนะคะคือโลภะมูลจิตก็ขอยกตัวอย่างว่าเมื่อเห็นสีของดอกไม้ก็เกิดความพึงพอใจขึ้นมาทันทีนั้นก็คือโลภะมูลจิตเกิดขึ้นโดยเป็นโลภะที่เป็นความพึงพอใจโดยไม่ประกอบกับทิฏฐินะคะเพราะฉะนั้นเมื่อโลภะเกิดจึงเกิดที่หัตถยวัตถุซึ่งเป็นรูปธรรมนะคะส่วนเจตสิกที่ประกอบนั้นก็มีสัพพจิตตสาธารณเจตสิก7ดวงซึ่งมีผัสสะเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการส่วนอีก2นั้นคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์นะคะใน5ดวงนั้นเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดในปกิณกะเจตสิกอีก6มีวิตกวิจารอธิโมกข์วิริยะปีติฉันทะนะคะก็เป็นทั้งหมดอีก7รวมแล้วเป็น13เมื่อโลภะมูลจิตนั้นเป็นอกุศลจิตจึงต้องประกอบด้วยโมจตุกะเจตสิกทั้ง4คือโมหะอหิริกะอโนตตปะอุทธัจจะนะคะ13บวก4เป็น17ส่วนโลภะเจตสิกนั้นเมื่อไม่ประกอบด้วยทิฏฐิก็มีโลภะเจตสิก1ดวงก็เป็น18ค่ะจึงเป็นอันครบแล้วนะคะว่าเป็นขันธ์ห้าอันประกอบด้วยรูปคือหัตถยวัตถุวิญญาณขันธ์คือโลภะมูลจิตนะคะ1ดวงแล้วก็เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์และก็สังขารขันธ์ซึ่งมีโลภะเจตสิกที่เป็นองค์ประกอบที่เรียกว่านันทิราคะซึ่งเป็นสังขารขันธ์ดังที่กล่าวแล้วก็เป็นอันกล่าวได้ว่าในการเกิดของนันทิราคะคือประกอบอยู่ในโลภะมูลจิตนั้นเป็นไปด้วยอำนาจการหมุนไปของนามและรูปในเหตุปัจจัยนั้นเล่าก็สามารถจะขยายได้ใช่ไหมคะว่าหัตถยวัตถุนั้นก็เกิดจากกรรมนะคะและมีจิตอุตุอาหารเป็นผู้ดูแลร่วมด้วยส่วนเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์นั้นเกิดด้วยสหชาตปัจจัยเช่นเดียวกับสังขารขันธ์ทั้งหลายนั่นเองคือเกิดพร้อมประกอบพร้อมกันในวิญญาณขันธ์เกิดพร้อมดับพร้อมกันรู้อารมณ์เดียวกัน อาศัยเหตุอะไรที่ทำให้เกิดเป็นโลภะมูลจิตก็เพราะอโยนิโสมนสิการเนื่องจากเป็นผู้ไม่มีศรัทธาและไม่ได้ฟังพระสัทธรรมอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้คบสัตบุรุษอันประเสริฐคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะจึงไม่สามารถที่จะหยั่งรู้ว่าจริงๆแล้วไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่ธรรมะเหล่านี้คือกองแห่งขันธ์และขันธ์นั้นมีกี่ประการก็คือขันธ์ห้าในจิตทุกดวงนั้นที่เป็นไปในกามภูมิและรูปภูมินั้นจึงเป็นขันธ์ห้าทั้งหมดในจิตแต่ละดวงนั้นก็คือเป็นนามและรูปประกอบกันนั่นเองจะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้จึงไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่เทวดาแต่เป็นกองแห่งขันธ์เท่านั้นทั้งที่มีแล้วในอดีตจักมีในอนาคตและแม้ในปัจจุบันเมื่อค่อยๆเข้าใจอย่างนี้พิจารณาพร้อมด้วยเหตุปัจจัยต่างๆดังที่กล่าวโดยย่อแล้วนั้นล่ะพระองค์จึงตรัสว่าเมื่อเห็นโดยความเป็นขันธ์บุคคลในอดีตนั้นท่านรู้ลงไปทันทีว่าสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาค่ะท่านพิจารณาอย่างต่อเนื่องกับกันระหว่างการเข้าถึงสมาธิและวิปัสสนาจนในที่สุดแทงตลอดในอริยสัจสี่เข้าถึงความเป็นพระอริยะตั้งแต่ความเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระนาคามีและก้าวไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่าเมื่อกำหนดนามและรูปในขันธ์ห้าได้แล้วก็แสวงหาปัจจัยแห่งขันธ์ห้าเหล่านั้นบรรลุอรหัตโดยลำดับด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ